ด้วยความเชื่อความศรัทธา ครั้งหนึ่งว่าได้มีโอกาสได้ไปกราบปู่อือลือ ได้ไปขึ้นถ้ำนาคา มีหลายๆคนถามเข้ามาค่ะว่า ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง วันนี้ว่าก็เลยขออนุญาตเก็บเป็นภาพ เป็นคลิปวิดีโอมาเล่าสู่ทุกคนฟังนะคะ เผื่อจะเป็นการประกอบการตัดสินใจแล้วก็เตรียมตัวขึ้นไปบนถ้ำนาคาค่ะ
หลานมามื้อนี้ลูกหลานมาขอพึ่งบารมีพ่อปู่เขาเว้าเป็นเสียงแล้วไม่ต้องไปสนใจไผ จ้า นะคะ จ้า ค่ะเขาเว้าเลยเขาขอเขาต้องการอหย่างบ่มีผู้ใดรู้จักใจเขาดอก ให้เขาเว้าออกมาเลยค่ะ ค่ะ บ่ให้กระซิบ ค่ะ ได้ค่ะ อ้อนหวานๆขอบคุณสัก
เดี๋ยวเราจะพาไปลงเรือนะคะทุกคน
จ่ายเงินกับ คนเรือเด้อ จ้า
ตอนนี้เราจะไปที่ไหน
ตอนนี้เรากำลังจะไปนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเกาะนะคะ ซึ่งเป็นเกาะที่แบบประทับของปู่อือลือนะคะ ประจำบึงนะคะ ประจำเขาเรียกว่าประจำบึงนะคะ
หลงหลง
ค่ะ บึงของบึงโขงหลงนะคะ ที่อำเภอบึงโขงหลงนะคะ
ถ้าใครอยากจะมานั่งเรือนี่ยังไง
ถ้าจะมานั่งเรือนะคะ ถ้าจะไปส่วนตัวอย่างเรือเล็กที่เรากำลังไปตอนนี้นะคะ ท่านคิดเที่ยวละ500 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเรือใหญ่เนี่ยก็จะคิดหัวละ100 บาทนะคะ แต่เรือใหญ่ก็นั่งได้ไม่เยอะนะ ประมาณสักไม่เกิน10 คนได้ค่ะ
โอเค
เพราะว่ายังเป็นเรือแบบของชาวบ้านอยู่อะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว
ใช่
ตอนนี้เราก็มาถึงปู่แล้วนะคะ นี่ อันนี้ขออนุญาตถ่ายนะคะ อนุญาตไหมคะ
ครับผมได้ครับ
อนุญาต <laughs> มาไกลมาก
ครับผมได้
มาจากไหนคะ
มาจากนครพนมครับ
ป้าบกไก่จำหนูหนูมาจากขอนแก่น
ขอนแก่นเนาะ นครพนมก็ ไม่ไกลแต่ก็ไม่ค่อยได้มานะฮะ
<laughs> มีตีฆ้อง ตีระฆัง เดี๋ยวเรามาตีฆ้องกันก่อนนะคะ
มาจากไหนคะ
ขอนแก่นค่ะ
อ๋อ บอกคุณปู่ด้วยหลวงปู่
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตด้วยค่ะปู่มาถึงแล้วค่ะ มาเคาะ ขออนุญาตถ่ายนะคะปู่ มาถึงแล้วนะคะ นั่งเรือเข้ามานะคะทุกคน มาถึงไหนแล้วคะ
เรามาถึงเกาะของปู่อือลือแล้วนะคะ นี่ก็จะ
นั่งเรือมาประมาณ 20 นาทีนะ
ใช่ นั่งเรือประมาณ 20 นาทีนะคะ ไกลมากพอสมควรนะคะ เราก็มาตรงเกาะพอดี สังเกตนะคะว่าตรงเกาะจะเป็นตรงที่ไหว้ปู่นะคะ ก็จะเป็นน้ำนะคะ ประมาณครึ่งหน้าแข้งนะคะ ก็ไม่ลึกมาก ตรงเกาะเนี่ยบริเวณเกาะคล้ายๆกับคำชะโนดนะคะ แต่ไม่ได้มี ต้นตาลเนาะค่ะนั่นแหละ บางส่วนก็จะเป็นดินอยู่นะคะ แต่ว่าตรงที่เราไหว้ปู่จะเป็นน้ำนะคะ เดี๋ยวให้น้องถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าตรงที่ไหว้ปู่นะคะ จะมีประชาชนมาขอพรเยอะแยะเลย
ผมก็ถ่ายรูป ถ่ายรูป
ตรงที่ถ่ายรูปของถ่ายรูปเลยจ้า
แต่แปลกนะคะ ตรงจุดที่ยืนเนี่ยไม่รู้สึกว่าน้ำเนี่ยนะคะคั่นหรือว่าแบบมีปฏิกิริยาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ไม่ได้นะคะก็ปกติธรรมดาเลย ตอนนี้เป็นช่วงจังหวะที่คนไม่ค่อยมีต้อง <laughs> รู้สึกขนลุก <laughs> มาถึงแล้วคือได้ดูแต่อยู่ในสื่อเนาะแต่พอมาเจอเองรู้สึกปิติกับปู่มากนะคะแล้วก็เหมือนเปิดทางให้ดีมาก นั่งเรือมาก็ไม่ รู้สึกอึดอัดหรือว่าแบบคนไม่ได้เยอะมากนะคะ ตอนนี้คนก็ไม่เยอะนะคะเหมือนให้ได้ชมบารมีของปู่แบบตรงๆนะคะต้องเดี๋ยวขออนุญาตไปกราบปู่ก่อนนะคะขอพรนะคะ เย็นมากไม่ร้อนเลย เข้ามาข้างใน ใหญ่มาก สวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่เหนียว <laughs> นี่ก็คือประตูเมืองลับแล ค่ะ ห้ามสัมผัส
เอิ้นจุดชมวิว หน้ามันจะเป็นเหมือนลิง หน้าผาลิงเห็นไหม
อ๋อ เป็นหน้าผาลิงนะคะทุกคน แล้วก็ ถ้ามาช่วงเช้าน่าจะสวย
มันเป็นน้ำบึงโขงหลงค่ะ นู่นค่ะที่ไปล่องเรือดอนแก้วดอนโพก็ล่องไป
อ๋อ ใช่ใช่
บึงโขงหลง
ที่ ไป ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ที่ไปนั่งเรือกันไปไหว้ปู่ นะคะ ตรงนู้นเลยเขา ค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิว ถ้ามาช่วงเช้าก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นภาพมุมสูงเนาะ โอเคไหม สวยอยู่นะคะ ภาพมุมสูง โอเค ถ่ายมาฝากนะคะทุกคน
มาค่ะเรามาไหว้พระขอพรก่อนนะคะ หันหน้าไปทางไหน หันหน้าไปทางไหน
นี่นะคะทุกคน จุดโรยตัวค่ะ ไปค่ะ นู่นค่ะพี่ไกด์
อุ้ยระวัง พัดนะทิ้งเลย ทิ้งลงมาเลยพัดน่ะนะไม่ต้องไปห่วงพัดห่วงคนนะคะ พัดพี่ซื้อใหม่ได้
<laughs> สนุกมากนะคะทุกคน อันนี้หลังจากที่ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาโรยตัวลงกันนะคะ โอเค วันนี้โชคดีไม่มีฝนตก โอเคค่ะ เหมือนแบบว่าเรามาเข้าค่ายลูกเสือเลยทุกคน มันมีเป็นด่านๆนะ คืออยากจะบอกว่าเราได้ขึ้นถ้ำช่วงเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะ แต่ว่าความโชคดีก็คือว่าช่วงเช้าเนี่ยเราสามารถไปนั่งเรือก่อน ไหว้ปู่ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาขึ้นถ้ำนะคะ พอขึ้นถ้ำตอนขาขึ้นเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะมีบันไดเยอะ แต่ขาลงเนี่ยค่ะ มันมากทุกคนดูจากสภาพของเพื่อนๆร่วมเดินทางนะคะ แล้วก็พี่ไกด์นะคะ ใครอยากชอบสนุกนะ ต้องมาโรยตัวที่นี่ นี่นะคะ แต่ถ้าไม่จับเชือกก็ได้ค่ะ ก็เดิน ไปได้เรื่อยๆ <laughs> ตอนขาลงนะคะทุกคน ต้องหันหลังลงนะคะ เขาเรียกว่าเป็นจุดแบบบันไดสีแดง ต้องหันหลังลงกันทุกคน น่ากลัวมากขาลง
สำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆ หรือผู้ชมผู้ฟังคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้พอสมควรนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจว่าอยากจะไป แต่ ยังลังเลอยู่ว่าแนะนำค่ะว่าสักครั้งหนึ่งควรที่จะมาลองดูนะคะ เพื่อที่จะมาทดสอบสุขภาพ จิตใจ เชื่อความศรัทธาของตัวเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการวัดดวงนั่นเอง สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รอบหน้าจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย